หิวจังเลย ดึกๆ กินอะไรดีนะ อ๋อ กินโจ๊กดีกว่า กินโจ๊กกันค่ะ ไข่ต้มด้วยจ้ะ ดึกก็ดึก หนาวก็หนาว ยังจะหิวอีกนะแม่แอน ใครที่ยังไม่นอนมานั่งกินเป็นเพื่อนแม่แอนหน่อยนะคะ ใครหิวบ้างคะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า